กลับมาอีกครั้งครับสำหรับงาน BMW Expo นะครับในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ครับ BMW Expo มีไฮไลท์เด็ดๆ มากมายครับ และวันนี้ครับบอลนะจะพาไปชมครับว่างานปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับไปพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับแอดมินบอลครับวันนี้ผมมาอยู่กับงาน BMW Expo เนาะแต่เราขอเริ่มที่บูธแรกเลย พูดถึงแล้วผมเป็นคนชอบความเร็วรักความแรงนะ เชื่อว่าทุกคนจะรู้จัก M แน่นอนครับ M Car จาก BMW นั้นแรงสมชื่อนะครับ และที่อยู่กับเราในตอนนี้นะครับ คันแรกก็คือ BMW M สอง นั่นเองนะ BMW M สอง Coupe นะครับ ราคาอยู่ที่ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวรถก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะ มันเป็นสปอร์ตคูเป้ที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กจิ๋วจนเกินไป เป็นลักษณะของ Compact Sport Coupe นะครับ เพราะว่าตัว เอ็ม สาม ก็จะเป็นลักษณะของซีดานและเป็น Touring ส่วน เอ็ม สี่ ก็จะเป็นสปอร์ตคูเป้ขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ แต่คันนี้ก็คือไซส์ปุ๊กปิ๊กใช้งานง่ายในเมืองแล้วก็แรงด้วยนะ มาดูตัวรถก่อนนะ ตัวรถก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็จะมีการออกแบบใหม่นะ ซึ่งก็จะมีลักษณะกระจังหน้าดูแล้วแบบผมแอบรู้สึกว่ามันดูตะมุตะมินิดนึงนะ เพราะว่ามันดูแบบกระจังหน้าในความเป็น kidney grille ก็ดูปรับให้ใหญ่ขึ้นนะ ช่องรับลมใหญ่ขึ้น สีมันเป็นสี hero color ของ เอ็ม สอง เลยนะ เพราะว่าเป็นสีพาสเทลสีฟ้านั่นเองครับ ทุกอย่างดู soft ด้วยสีพาสเทลเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าเท่าที่ผมดูแล้วก็มันดูดุน้อยลงอ่ะ แต่ว่าความแรงของมันนั้นไม่ธรรมดานะ เพราะว่าใต้เรือนร่างรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หก สูบแถวเรียงนะ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะ ซึ่งก็สามารถจำลองคุณลักษณะของเกียร์ธรรมดาได้ด้วย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า BMW M สอง นั้นเป็นรถที่ผมประทับใจในงาน BMW Challenge สองพันยี่สิบสาม นะ เป็นรถที่ขับสนุก มันมีอารมณ์ร่วมของความเป็น M Car อย่างเต็มเปี่ยมนะ ภายในผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้พาชมนะ เพราะว่ารถคันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นสปอร์ตคูเป้นะครับ ข้างในก็จะมีเอกลักษณ์อย่างเช่นได้ สาม สีพวงมาลัย การเล่นสีน้ำเงิน สีฟ้า สีแดงนะ ซึ่งถ้าพูดรวมๆก็คือมันมีความเป็น M Car อย่างเต็มเปี่ยม เอาเป็นว่ารีวิวเดี๋ยวไว้รอชมคลิปของ BMW Challenge สองพันยี่สิบสาม ละกันนะ เดี๋ยวผมพาไปชมคันอื่นกันต่อดีกว่าครับ แต่ตัวเทพของตระกูล M Car ครับ ตอนนี้ที่มีขายในไทยนะก็คือคันนี้เลยนะครับ BMW M สาม ซี เอส นั่นเองนะ นี่คือการย่อในความเป็นรถสนามมาสู่ถนนนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามันมีชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนนะที่บ่งบอกถึงความเป็นรถซิ่งจากสนามนะ ไม่ว่าจะเป็นนะ front splitter นะครับจากด้านหน้านะที่จะรองอยู่ใต้กันชนตรงนี้นะครับอ่ากันชนมีการออกแบบนะที่เป็นลักษณะของงานคาร์บอน Kevlar หลายจุดนะนี่ตรงนี้ใช่ไหมซึ่งจะรับกับ front splitter ช่องรับลมขนาดใหญ่ เป็น kidney grille ที่ผมว่าดูสวยรุ่นหนึ่งเลย ไฟหน้าคันนี้นะ ในบางโหมดนะเขาจะเป็นวงแหวนสีเหลืองนะครับ ถ้าคุณเห็นรถ บี เอ็ม ตามวงแหวนสีเหลืองขับมาเร็วๆไกลๆหลบครับหลบ เพราะว่ามันคือ เอ็ม สาม ซี เอส นั่นเองนะครับ ฝากระโปรงนะครับก็เป็นงานคาร์บอน Kevlar นะ แต่ว่าเขาทำสีไปด้วยนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่บางส่วนให้คุณเห็นว่า มันเป็น Kevlar นะ แล้วก็แน่นอนครับ ความเป็นคาร์บอน Kevlar ก็ยังมีที่ส่วนหลังคากระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ชายล่างนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนที่ผมชอบที่สุดนะล้ออัลลอยสี copper นะครับ มาพร้อมกับยาง Pirelli P Zero Corsa ด้วยนะ ซึ่งเป็นยางสำหรับสนามแต่ใช้บนถนนได้นะครับ ถ้าคุณมองเข้าไปในล้อนะ คุณจะเห็นเบรกขนาดใหญ่นะครับ ก็ เป็นปั๊มแบบ หก pot นั่นเองนะครับ ทางด้านหลังนะครับของ เอ็ม สาม ซี เอส นะก็ต้องบอกว่าความเป็น Kevlar ก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับ อย่างเช่นอ่าสปอยเลอร์ ducktail แบบนี้นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ ducktail แบบแบนๆนะ ducktail ของเจ้า เอ็ม สาม ซี เอส จะมีทรงค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างยังมีในส่วนของ diffuser งานคาร์บอนนะครับ อันนี้อาจจะเห็นในกล้องไม่ชัดเพราะว่าเราอยู่กับแสงเนาะแต่ว่ามันเป็น งาน diffuser คาร์บอน Kevlar นะครับท่อไอเสียแบบ quad pipe นะรถคันนี้ผมก็เคยเจอนะในงาน BMW Challenge สองพันยี่สิบสาม นะก็ หล่อมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะตราความเป็น เอ็ม สาม ซี เอส ก็จะแปลกนะ ก็คือจะ stroke ด้วยสีแดงนะครับ แล้วตัวตราจะเป็นสีดำนะครับ คุณไม่ค่อยเห็นตราแบบนี้ใน BMW แน่นอนนะ ก็มันคือความพิเศษแหละนะ รถคันนี้พิเศษจริงๆ อ่ะ ในส่วนของภายในนะครับ มาดูกันนิดนึงนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เรา เปิดนะนะครับ คือ ส่องเข้าไปเนี่ยเห็นแต่งาน Kevlar นะ เห็นนะ นะแม้แต่เบาะนั่งเองก็ดีนะครับ คือจริงๆผมว่ารู้สึกอะมันจะคล้ายๆกับตัว เอ็ม สาม Touring นะครับ ในส่วนของเบาะเนี่ยคือเป็นเบาะแบบ lightweight แล้วก็มีการเล่นในส่วนของคาร์บอน Kevlar ในบางชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ปักตาคำว่า ซี เอส ไว้นะครับ ในส่วนของคอนโซลก็จะเป็น Kevlar ด้วยนะ แล้วก็มีการเดินด้ายแดงส่วนพวงมาลัยมี center mark นะครับ ก็คือสำหรับการกันหลงพวงมาลัยนะก็เป็นหลักๆนะที่ผมส่องแล้วเห็นนะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะก็ต้องบอกว่ามีการ tune up เพิ่มนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นั้นไม่ธรรมดาอย่างที่ผมบอกนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หก สูบแถวเรียงนะครับ ตอนนี้พละกำลังบวกเพิ่มขึ้นไปนะ พละกำลังสูงสุดของเขาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ สูงสุดที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบถึง ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และความเร็วสูงสุดนั้นสูงถึง สามร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งถือว่า ค่อนข้างแรงพอตัวเลยนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบความเร็วรักความแรง มีเงินพร้อมจะซื้อ เชิญเลยครับ BMW เอ็ม สาม ซี เอส ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ อาจจะเรียกว่าเป็นตัวท็อปของสายรถสันดาปนะ เป็นตัวสปอร์ต ตัวแรงหาชมยากนะ แต่ว่าถ้าคุณต้องการความแตกต่างนะครับ ถูกกว่าแสนหนึ่งก็คือคันนี้เลย BMW XM นั่นเองนะครับ BMW XM นะก็จะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะครับไฮบริดเสียบปลั๊กนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ตัวมันนั้นก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะใต้เรือนร่างของรถคันนี้ก็คือเครื่องยนต์ วี แปด นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับพละกำลัง combine กันสูงสุด หกร้อยห้าสิบสาม แรงม้านะครับ ตัวมอเตอร์อย่างเดียวเนี่ยให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่ทรงพลังคันหนึ่งเลยนะครับ จุดเด่นของเขาก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะ ก็เริ่มจากงานออกแบบนะ ก็จะมีแบบ ดูตอนแรกผมก็ไม่ชอบอะแต่ว่าดูไปดูมาก็โอเคนะ ก็คือกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะเป็นสไตล์ที่แตกต่างเลยนะ แล้วก็เส้นฝากระโปรงเนี่ยก็จะทำรับเข้ากับกระจังหน้าไตคู่ตัวนี้เลยนะ แล้วก็กันชนหน้าขนาดใหญ่นะครับ มีการเล่นสีดำเงาไว้ด้วยนะ ไฟหน้ามีความโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือไฟหรี่ไฟหน้าจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟที่แยกชิ้นกันนะ คุณจะไม่ค่อยเห็น บี เอ็ม ทำอะไรแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษ ซึ่งผมรู้สึกว่า ดูเท่นะ ดูเท่เลย ช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหัวชาร์จแบบเป็น เอ ซี Type ทู นะครับ ยังไม่ให้ช่องชาร์จแบบ ดี ซี แม้ว่านี่จะคือรถราคา สิบสี่ ล้าน ก็ยังเป็นช่อง เอ ซี Type ทู นะครับ จากช่องชาร์จนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีคลิปสีทองยาวๆเลยนะ ในช่วงของกรอบประตูและกรอบหน้าต่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ชายล่างเป็นสีดำเงานะครับ คือมีความสปอร์ตลงตัวนะครับ แอบเป็นกึ่ง liftback นิดนึง แต่ก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับ ไฟท้ายอย่างที่คุณเห็นเลยก็คือเป็นไฟเส้นยาวแบบนี้นะครับ ดูทันสมัยมากนะครับ ตา เอ็กซ์ เอ็ม ที่แตกต่างและด้านหลังอยากให้คุณดูเต็มๆนะครับ ก็คือ ท้ายรถคันนี้มันมีความเป็น รถอเนกประสงค์ แต่มีความสปอร์ตลงตัวนะครับ ก็คือ ท่อไอเสียแบบ quad pipe แนวตั้ง ทีแรกก็จะเดินชมภายนอกครับ แต่เปิดประตูปุ๊บ มันเปิดได้ ผมก็ขออนุญาตเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ BMW เอ็กซ์ เอ็ม นิดนึงนะ BMW เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าพอคุณเห็นภายในครั้งแรก มันดูไม่เหมือน บี เอ็ม นะครับ เพราะว่าการตกแต่งเขาเนี่ยจะเป็นคู่สีแบบน้ำตาลน้ำเงินนะครับ ซึ่งมันแปลกนะ แต่ว่ามันดูดีนะ มันดูลงตัวพอสมควรเลยนะ เออมันจะมีจุดบางจุดนะที่ผมรู้สึกว่าเออมันแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็คืออ่าในส่วนของเนี่ยช่วงเสานะครับ หรือบนหลังคาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสัมผัสแบบหนัง Alcantara หรือหนังกลับนั่นเองนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าคุณสัมผัสไปคุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนหนัง หนังแท้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็รับเข้ากับงานในส่วนของ คาร์บอน Kevlar นะ ซึ่งมีหลายจุดไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ที่คอนโซลหรือตรงคอนโซลเกียร์ แต่ว่ามันจะแตกต่างจากในส่วนของตัวสปอร์ตแท้ๆอย่าง เอ็ม สาม หรือ เอ็ม สอง ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นงานแบบด้านๆ ซึ่งเป็นสัมผัสที่ผมรู้สึกว่าเออดูดีแล้วดูแปลกนิดนึงนะครับ เบาะนั่งที่คุณเห็นเลยนะ มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ผมนั่งได้อย่างสบาย แน่นอนว่าเรื่องความสะดวกสบายนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่าขนาดตัวรถก็ใหญ่เบาะนั่งก็ใหญ่ยังไงสัมผัสตรงนี้ก็สบายอยู่แล้ว อันนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตรงหน้าคนขับก็จะเป็นลักษณะของ BMW Curve Screen นะครับ มีขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้าง ใช้งานง่ายชัดเจนนะครับส่วนพวงมาลัยเป็นการปรับด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีความสปอร์ตหลงเหลือไว้ให้ก็คือ Paddle Shift ที่ทำมาจากคาร์บอน Kevlar นั่นเองครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่คือคุณสามารถจับอย่างนี้ แล้วก็กระดิกนิ้วปุ๊บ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 ได้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ด้วยนะครับ แต่ว่าการตกแต่งการตัดเย็บอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะของ Tricolor นะครับ มีมาให้ในหลาย ๆ จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พวงมาลัย Belt นะครับก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ และท้ายสุดนะครับ ก็คือหลังคานั่นเองนะ คุณจะสังเกตได้ว่า เอ๊ะ มันดูเป็นแบบ มีลวดลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลวดลายที่ให้มานะครับ บ่งบอกถึงความเป็น เป็น M ที่พิเศษจริง ๆ นะ แล้วก็มี ambient light ที่ใส่เข้ามาด้วยนะ รวมๆก็ ผมว่าเป็นภายในที่แปลก แต่ดูดี จากบูธ M Car ครับ เรามาถึงโซน Luxury นะครับ หรือรถยนต์สุดหรูนั่นเองนะอัครรถยนต์นะครับที่อยู่กับผมนะ ตอนนี้ก็คือ BMW เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ อี นั่นเองนะครับ เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ อี นะครับ ไม่ใช่ M Car นะ แต่เป็นรถยนต์ธรรมดาที่เพิ่มความเป็น M เข้ามานะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยชุดแต่ง M Performance นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องความแรงของมันก็ไม่ธรรมดากำลังของเขานะครับสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็เป็นระบบไฮบริดเสียบปลั๊กนะ อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าผมเคยพาชมไปแล้วนะตอน preview ไฮไลท์ของงาน BMW Expo นะครับ ใครอยากรู้ว่ารถเป็นยังไง มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ เด็ดๆ มีอะไรบ้างในรถคันนี้ ไปดูคลิปนั้นได้เลยครับ สำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะครับ BMW ก็จะมี bmwi นั่นเองนะครับ ซึ่ง bmwi ก็มีรถยนต์หลายรุ่นนะ อย่างในตระกูลอเนกประสงค์ก็จะมีคันนี้เลยครับ BMW iX นะ ซึ่งถือเป็นรถที่หลายคนให้ความสนใจนะ มันเป็นรถ เอส เอ วี ไฟฟ้าที่พร้อมลุยนะ แต่วันนี้นะครับไฮไลท์ของ bmwi นะก็คือคันที่ผมกำลังจะพาไปชมเลย นั่นก็คือ BMW iX สาม Inspiring นั่นเองนะครับ BMW iX สาม ราคาต่ำกว่า สาม ล้าน เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้ครับ แล้วมันก็คือคันนี้เลยนะครับ BMW iX สาม Inspiring นะ คือจริงๆ แล้วภายนอกเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้วมันก็จะเหมือนกับ iX สาม ที่คุณเห็นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มันมาพร้อมกับชุดล้อ สิบเก้า นิ้วนะครับ ซึ่งก็อาจจะดูลวดลายไม่ได้แบบ สปอร์ตมากนะ แต่ก็ดูทันสมัยอยู่นะครับ ยางก็ให้ดีด้วยนะ ก็เป็นยางโยโกฮาม่า Advan Sport วี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เรือนร่างภายนอกก็เป็น เอส เอ วี ในแบบ iX สาม ที่คุณคุ้นเคยนะครับ แน่นอนมันมาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนะ ด้านหลังให้ไฟท้ายที่ดูเหมือนยานอวกาศนะ ขับไปไหนใครก็จำได้นะครับ จุดเปลี่ยนแปลงอีกอย่างนั่นก็คือภายในห้องโดยสารนะ ภายในห้องโดยสารรถรุ่นนี้ก็อาจจะแตกต่างจากเอ่อ iX สาม ตัวท็อปนะเขาคือ iX สาม ตัว Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของเรื่องของแบบรายละเอียดฟังก์ชันอีกนิดหน่อยนะครับ เราเคยลงไปแล้วนะ ซึ่งถ้าใครอยากได้รถยนต์ไฟฟ้าจาก BMW นะ ในราคาไม่เกิน สาม ล้านนะ งบจำกัดนิดนึงก็คันนี้ก็ได้นะ ผมว่าน่าสนใจพอๆกับอีกค่ายหนึ่งเลยครับ แต่นอกจาก BMW iX สาม นะครับ รุ่น Inspiring ที่ผมพาชมไปแล้วนะ คันนี้ก็จะเป็นอัครซีดานใหญ่นะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านั่นก็คือ BMW ไอ เจ็ด นั่นเองนะ แต่ที่เห็นเนี่ยมันเป็น xDrive หกสิบ M Sport นะครับ ซึ่งตัว xDrive หกสิบ M Sport เนี่ยก็เป็นรถที่ขายอยู่แล้วแหละ แต่ผมจะบอกว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า BMW ไอ เจ็ด รุ่นท็อปของท็อปนั่นก็คือ BMW ไอ เจ็ด เอ็ม เจ็ดสิบ นะ ในงานนี้เขาก็เปิดรับจองนะครับ รถยังไม่มีโชว์ตัว แต่เปิดรับจองแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็มาได้นะครับ และนอกจากเจ้าซีดานใหญ่นะ ผมจะพาไปชมอีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือ เจ้าซีดานกลางนะที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสปอร์ตลงตัวนะ นี่ก็คือ BMW ไอ สี่ นั่นเองนะ BMW ไอ สี่ นะครับก็จะเป็นรถยนต์ลักษณะของซีดาน Fastback นะที่ผสมผสานระหว่างความเป็นซีรีส์สามกับความเป็นซีรีส์สี่นะครับซึ่ง BMW ไอ สี่ eDrive สามสิบห้า M Sport คันนี้ผมเคยขับในงาน BMW Challenge มาแล้วนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าขับได้ดีมาก น่าสนใจมากเป็นรถที่แบบขับแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนรถสันดาปมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าสำหรับใครที่ต้องการความแตกต่างรถยนต์ไฟฟ้าที่มีสไตล์อาจจะแบบเออเห็นมีคนขับ ไอ เอ็กซ์ เยอะแล้วคนขับ ไอ เอ็กซ์ สาม เยอะแล้ว แล้วก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นรถครอบครัว ไม่ต้องเน้นว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะ BMW ไอ สี่ เลย ผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับ เอาละครับสำหรับใครที่อยากมาเป็นครอบครัว BMW นะครับแล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตัวไหนนะ ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ BMW X หนึ่ง sDrive ยี่สิบ i M Sport นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละว่ามีการปรับปรุงนิดหน่อยนะ แต่ว่ามาดูเรื่องของตัวรถกันก่อนครับ ตัวรถก็อย่างที่คุณเห็นเลยมันก็คือมีความเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ หน้าตาตัวนี้ก็จะมีการตกแต่งที่มีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะ กันชนนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนสีดำเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็ กระจังหน้าที่ดูแล้วแบบสปอร์ตเท่เข้ากับตัวรถนะครับ ไฟหน้าที่โดโฉบเฉี่ยวนะครับ เป็นไฟ BMW LED นะครับ ในส่วนของเรือนร่างรถรวมๆก็จะเหมือนเดิมเนาะ มีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือด้านข้างนะครับ จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนั่นเองนะครับ กรอบกระจกเป็นสีดำราวหลังคาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่เปิดประตูเข้าไปดูในรถนะครับ จะพบว่าภายในรถเนี่ยนะครับก็จะเป็น curved screen แล้วเรียบร้อยนะ แม้จะเป็นรุ่นเล็กก็ให้ของดีเช่นกันนะ มี ambient light นะครับ ภายในก็จะมีสองสีนะ มีสีดำแล้วก็สีมอคค่านะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามตัวรถนั่นเองนะ BMW X หนึ่ง S Drive คันนี้นะ มาพร้อมกับกำลังสูงสุดนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ ที่ ห้าพัน ถึง หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วแรงบิดสูงสุดเนี่ย สามร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดก็ไม่ธรรมดานะ เพราะว่ารถคันนี้ขับได้เร็วถึง สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมๆนะนี่ก็คือรถ BMW ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ที่อาจจะทำให้คุณหลงใหลค่ายตาพลัดฟ้านะ ลองดูครับสำหรับใครที่อยากมาเป็นครอบครัว บี เอ็ม X หนึ่ง ก็น่าสนใจมากครับ แต่ผมพาชมไปมากมายแล้วครับ แล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายนะที่จะพามาชมนะครับ ก็คือคู่แฝดของอเนกประสงค์ขนาดกลางนั่นเองนะครับ คันนี้ที่อยู่กับเรานะครับก็คือ BMW X หก หน้าใหม่เนาะก็มีการปรับปรุงนะครับ ในส่วนของกันชนหน้ามีการเพิ่มสีดำเงาเข้ามาครับ กระจังหน้าเป็นสีดำแล้ว แล้วก็ไฟหน้าใหม่พร้อมไฟ daytime แบบใหม่นะครับ ซึ่งก็มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาทำให้มันดูสปอร์ตลงตัวมากขึ้นนะ ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้ปรับปรุงมากครับ ก็อาจจะมี BMW Curved Screen นะครับ มีคอนโซลที่ปรับปรุงไปนิดนึง เราเคยพาชมไปแล้วนะ ตอนชมไฮไลท์ของ BMW Expo นั่นเองนะครับ ในส่วนของฝาแฝดของเขาก็คือ BMW X ห้า อันนั้นปรับปรุงเยอะหน่อยนะครับ The New X ห้า ก็มีการปรับปรุงกันชนหน้า ไฟหน้า คอนโซล BMW Curve Screen ไฟท้าย ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงเยอะมากนะครับ นอกจากนี้นะ ในส่วนของ BMW X ห้า นะครับ ในงาน BMW Expo นะ ที่นำมาโชว์เนี่ย มันจะเป็น X ห้า รุ่น สามสิบ ดี นะครับ หรือรุ่นดีเซลนะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเขายังมีรุ่นไฮบริดเสียบปลั๊กนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่น BMW X ห้า xDrive ห้าสิบ อี นะครับ มาแทนรุ่น สี่สิบห้า อี นะครับ มีพละกำลังมากขึ้น มอเตอร์แรงขึ้น ระยะทางขับด้วยไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรนั่นเองครับ ก็เรียกว่าใครสนใจก็อาจจะต้องไปดูที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าในงาน BMW Expo นั้นเป็นรุ่นดีเซลนะ แต่ BMW ครับอย่างที่หลายคนทราบครับ มันไม่ได้มีแค่รถยนต์หรือรถอเนกประสงค์เท่านั้นนะเขายังมีนี่เลยครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับกับ BMW Motorrad นะครับ ซึ่งวันนี้นะก็มาพร้อมกับ BMW R สิบแปด R Octane นั่นเองนะ ก็ มันต่างไงเหรอ คือ เจ้าจอนบอกง่ายๆเลยนะว่ามันคือ Black Edition ในเวอร์ชันของ อาร์ สิบแปด ซึ่งก็จริงนะ หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้านะครับ ชุดก็บอกโช้คเนาะเออ นี่ครอบเครื่องสีดำครอบไอเสียสีดำเออนะแล้วก็เพิ่มความเป็น Bagger เข้ามานะ ก็คือกระเป๋าข้างนะครับ ซึ่งก็สามารถจุของสำหรับการเดินทางได้นะ ไม่ต้องหิ้วให้เหนื่อยนะครับ ไหนดูดิมันจะเป็นยังไงเจ้า cruiser คันนี้ ว่า feel มันก็ได้นะนะ ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูได้ครับ อยู่ในโซนหน้าห้างนะ แต่เจ้าคันนี้ผมว่า ดูเท่อะดูแปลกนะเอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของไฮไลท์ในงาน BMW Expo สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ BMW Expo สองพันยี่สิบสาม นะ ก็จะจัดที่ Central World นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะคือวันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบ กันยายนนะครับ แล้วก็ในปีนี้นะพิเศษมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาจะย้ายไปจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นนั่นเองครับ ก็มีรถ BMW ให้ชมหลายรุ่น หรือจะมาเลือกซื้อก็ได้นะ พร้อมโปรดีๆ ที่น่าสนใจมากมายเลยครับ ก็ ใครสนใจรถอะไรไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์สันดาปรถมอเตอร์ไซค์รถหรู หรือรถสมรรถนะสูง BMW มีหมดครับ ก็ไปเจอกันได้ครับในงาน BMW Expo สองพันยี่สิบสาม ครับ